เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว ฮ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Soul Land Time Reversed นั่นเองนะครับผม โค้ดกดซ้ายบนนะครับ แล้วก็กดคำว่าคลิปโค้ดนะครับ โค้ดใส่ตรงนี้เลยอ่ะเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตพูดถึงตู้เทพที่จะเข้านะครับ มีตัวไหนอะไรไงบ้างนะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตขึ้น tier ก่อนนะครับ เอส เอส บวกเลยสำหรับ ห้า ตัวละครที่กำลังจะเข้านะครับ อันนี้เครดิตคุณชิคเก้นนะอ่าคุณชิคเก้นนะครับ Soul Land Time Reversed ก็อย่าลืมมาเข้าบอร์ดด้วยกันนะครับ จะได้เข้ามาเจอคนไทยก็ community เยอะอยู่ประมาณนี้นะอ่ามีช่วยโปรโมทแล้วกัน <laughs> อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตเลื่อนตัวนะครับ นี่ตัวละครที่จะเข้ามาต่างๆนะครับ นี่โอ้โหเท่ๆนั้นเลยนะ อันนี้ตอนสำเร็จพลังหนึ่งร้อยใช่ปะเก้าสิบแปดหรือหนึ่งร้อยมีไม่ได้ไม่ได้ดูนานแล้วอ่ามีคนบอกว่าตู้ต่อไปนะครับ คาดเดานะ ก็คือป้วยซันซีนะครับ ก็คือสายแทงที่จะมาแทนมานาสูนั่นเองนะครับเอ่อจุดเด่นหลักนะครับ แจกเกราะ ให้ทั้งทีมตลอดเวลา แล้วก็พอเข้าโหมดพลังสูงขึ้น จะให้เกราะหนาขึ้นอีกบวกลด damage ที่ได้รับ ก็คือเอาเป็นตัวแทงเทพนั่นเองนะครับ เหมาะกับทีมที่ต้องการยืนระยะนาน เช่นโหมด พี วี อี บอส แล้วก็โหมดโหมด พี วี พี ตั้งรับก็ได้ทั้งสองโหมดเลยนะ ก็มีแค่จะมาบอกว่าเพื่อนๆ ถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งครับ ถ้าคิดจะทำดาวตันไปตัวหนึ่งนะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆจะเก็บทุกตัวเลยเป็นไปไม่ได้ครับ นอกจากว่าจะเป็นสายเติมถ้าสายเติมมันทำได้ อันนี้ไม่เถียงนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรูปปู่เทพกระบี่ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือเทพกระบี่เฉินซิน อันนี้พลังหนึ่งร้อยหรือเปล่า มีจำไม่ได้นะ ไม่ได้ดูนานแล้ว แต่แต่จำได้ว่าพลังแกเก้าสิบเก้าหรือเก้าหนึ่งร้อยนี่แหละ เอ่อ ก็คือตัวนี้นะครับ
ร่ำสุราบรรเลงท่วงทำนองร้อยเรียง
แต่ว่าอันนี้ยังไม่เก่ง ถ้าเป็นตัวเทพเฉินซินอันนี้เก่งกว่าเยอะ
วรทรงครึ่งชีวี
แต่เนื่องจากว่าทำไมปั้นตัวนี้ก็เพราะว่ามันเป็นตัวฟรีครับ
เดินสู่
เปิดได้เรื่อยๆ <laughs> แค่นั้นแหละจบ อ่าวิธีการดองนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าทุกตู้เนี่ยมันจะมีตู้ limited แบบนี้มาเห็นป่ะ มันจะมีพวกดาว เพื่อนๆก็แค่ซื้อครับ ตู้หนึ่งสี่สิบถูกไหม ก็ดองไว้เลยไม่ต้องไปเปิด แล้วก็ถ้าเกิดสมมติคาดการณ์ไม่ผิดเนี่ย เทพกระบี่เฉินซินเนี่ยอาจจะมาตู้ที่ห้าใช่ไหม ก็เพื่อนๆก็ดองตั้งแต่ตู้นี้เลยก็คือสี่สิบคูณห้าก็คือห้าสิบ เอ่อ สองร้อยโลมีพูดถูกป่ะ คือมีแนะนำนะ ถ้าเกิดจะเปิดเอาแค่ตัวเดียวพอ อันนี้พูดถึงสายฟรีสายเติมน้อย เวของสายฟรีสายเติมน้อยเราต้องดองไว้ถูกป่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เติมถูกไหม แต่ถ้าเกิดคนเติมก็สามารถจัดทุกตัวได้เลยครับ เพราะนั้นอันนี้ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆดอง เอ่อ เซียนเลอร์เสวียน เอ่อ น้อง น้องหกปีแล้วกัน อ่ะ ดองไว้สี่สิบใช่ป่ะ ถ้าเกิดเทพกระบี่มาตู้ที่ห้าก็คือเปิดซื้อได้ทั้งหมดอีกห้า เออ อีกสี่ครั้งก็คือสองร้อยถูกไหมครับ เราก็จะดองได้ทั้งหมดสองร้อยสบายๆเลยแค่นั้นเองครับ หมีก็ไม่ได้ใช้นะเนี่ย หมีก็มีอยู่เปิดได้สองดาว
การอุทิศตน
สองดาวลงไปก็ตายครับเนี่ย
ก็เพื่อให้ได้รู้สึกถึงการมีชีวิตอยู่
ก็บอกแล้วสายฟรีสายเติม เติมน้อยต้องแบบ ต้องทำเป็นตัวตัวอืม อย่าไปเล่นทุกตัวครับ ต้องทำเป็นตัวตัวอันนี้หมีแนะนำนะ ก็สำหรับเอ่อปู่เทพกระบี่เนี่ย อันนี้ damage จ๋ามาก damage แรงครับ ต้นๆของเกมเลยก็ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบอันนี้อยู่ที่ว่าทีมขาดอะไรดีกว่า แต่ว่าแท้งหมีใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวก็เพียงพอเลยครับเนี่ย ปั้นมันเนี่ย
ข้าจะเป็นฝัน่ร้ายที่น่ากลัวที่สุดของพวกมัน
เอ อเทพมารนี่ก็โอ้โหใช้เวลาเยอะแล้วครับกว่าจะห้าดาวไม่อยากไปปั้นใหม่แล้ว เอา damage ก็อย่างที่บอกหมีดองห้าตู้ แล้วก็เทพกระบี่มาหมีซัด
เพื่อให้ได้รู้สึก
ร่ำศิลา
เลย แล้วก็มาแทนตัวนี้จบแล้ว
บรรเลงท่วงทำนองร้อย
อันนี้ทีมทีมสายฟรีสายเติมน้อยเล่นตามหมีได้นะ
การอุทิศ
มาเวเล่นตามหมีได้เออ
ไม่ว่าคู่ต่อสู้
มีคนถามบอกว่า set skill ไงใช่ปะ set skill อยู่ที่ว่า พี วี พี หรืออะไรอ่ะ ถ้าเกิดเขาลุกเราเร็ว หมีก็ต้อง damage สวนเลย แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเขาฆ่าเราช้าหมีจะเอาเกาะมาเปิดก่อน อ๋อนี่เทพกระบี่ อ่ะหมีจะเล่นอย่างเงี้ยแหละ อ่ะ ปกตินะ แต่ถ้าเกิดสมมติเราต้องรีบเปิดก่อนก็เทพกระบี่ยิงให้ตายเลยครับ ถังซานเปิดอย่างเงี้ยตามอย่างเงี้ยตายหมด แล้วแต่เวอ่ะ แล้วแต่เว ลองเลือกดูแล้วกันครับประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ทีมหมีนะ สายฟรีสายจะน้อย เผื่อใครจะเล่นก็สามารถเปิดได้ครับ โอ้โห ดีเลยเปิดเทไอหมีอยากได้มารมาร <laughs> โอ้โห ถังซานไม่เป็นไรครับ ถังซานก็ตัว damage ล้นๆอยู่แล้ว โอ้โห ตู้วันนี้กูจะดวงดีกับเขาบ้างไหมเนี่ย <laughs> ตู้นี้บอกเลยนะโคตรรุนแรงเลย ถังซานหมีสาวดาวสองดาวแดงแล้วเนี่ย ไอ้พวกนี้เปิดได้ครับไม่ต้องไปกลัว แต่ว่าที่เพื่อนๆต้องดองจริงก็คือการที่ตู้เทพมาเนี่ยเพื่อนๆต้องซื้อสี่สิบตั๋วดองไว้ ถ้าใครคิดแบบจะเอา
เมื่อจันทร์
อ้าว เออเออโอเคครับ ยังไงก็เป็นทีมทีมที่เล่นอยู่ มาได้ไม่ออกเลยสักตัว มารฝันเรา ไม่เป็นไรครับ ถ้าเกิดไอ ถ้าเกิดไอมารนี่ ดาวเต็มห้าดาวแดงก็โหดมากนะ เออ ก็คือโหดมากครับ สำหรับสายฟรีอ่ะ เออ คือโหดมากครับ แต่ถ้าเป็นสายเติมก็คงไม่ไหวหรอกประมาณนี้ เอาครับ ถังซานอีกแล้ว ถังซานนี่หมีออกทุกรอบเลยทุกเวเลย ถังซานชอบหมีเหลือเกิน ไม่รู้เป็นไร
ภายนอก
ออกแต่ถังซานเนี่ย
ในใจของเรา
เอ๊ะ
สิ่งที่น่ากลัว
อัพไงวะเนี่ยหมีลืมแล้วอ๋อ
ภายนอก
โอ้ดาวยังไม่พอด้วยนะเนี่ย
เราเอง
ขาดไปอีกตัวหนึ่งจะขึ้นสองดาวแดงแล้ว ไม่เป็นไรครับ ถังซานนี่ก็ตัวแบก end game อยู่แล้วจริงๆเดี๋ยวมันจะมีถังซานเวอร์ชันเทพสมุทรแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่แท้จริง จะต้อง การอุทิศ
เออ แต่ว่าอย่างที่บอกไงว่านั่นก็ตัวเติมครับ ก็เราสายฟรีก็คงตัวเนี้ยยาว
ต่อสู้
อ้าว มีได้เซียวอู่ตอนไหนวะ อ้าว เซียวอู่ขึ้นดาวแดงแล้ว ดีเลยครับ
ผู้แข็งแกร่งที่แท้จริง
ตะกี้ก็เปิดได้เนี่ยเย่อะ
การ
อ้าว
ข้าจะเป็นฝันร้ายที่น่ากลัวที่สุดของพวกมัน
ขาดอีกจุดเดียวขึ้นดาวแดงแล้วเนี่ยโอ้โหกุ้ยเมยเนี่ย อ่ะโอเคครับ อันนี้ก็เป็นคำสรุปของหมีนะ แต่ว่าไม่ต้องมาตามเทพกระบี่อย่างหมีก็ได้ ก็เพื่อนๆลองเลือกเลย ห้าตัวนี้มันเก่งหมด แต่มันเก่ง เก่ง เอ่อ มันเก่งคนละด้านอ่ะ โอ้ เพื่อนๆลองดูแล้วกัน แต่ถ้าเอา damage ล้นๆเลยหมีแนะนำเทพกระบี่นะครับ พอดีมันตัวนี้ห้าด้วยใช่ไหม ทีนี้เราก็ดองห้าตู้เสร็จเนี่ย เก็บสองร้อยตั๋ว เปิด ปู่มาเสร็จนะ เปิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ดาวแดง เติมเงินให้นิดนึงก็ได้ อะ แค่นี้ดาว max แล้วจบแล้ว ก็ประมาณนี้ กิจกรรมนี้คุ้มนะ อันนี้ถ้าถามจากใจหมีก็จะตอบว่าคุ้มนะ แต่ว่าเพชรหมีไม่พอแล้ว ถ้าเปิดตัวทุกวันยังลำบากเลย ถ้าไม่เติมอ่ะ เออ ไอเราพูดถึงเวสายฟรีนะ ถ้าสายเติมเขายัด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 อยู่แล้วไง มันก็ไม่ไม่ได้มีสายฟรีก็ต้องคำนวณครับ สายฟรีสายเติมน้อยต้อง <laughs> ต้องคำนวณจริงนะ เกมเกมแนวนี้ไม่งั้นเจ็บ ใช้คำว่าเจ็บ อย่างจริงตอนแรกหมีจะไม่เปิดหกปีกด้วย แต่ว่ามันมีค่าสายสัมพันธ์กับถังซานไง ก็เลย <laughs> ก็เลยจะเอาตัวหนึ่ง โอ้โห มีอันนี้มาเอาอีกแล้ว เกมนี้บอกเลยนะ เล่นไปเล่นมานี่มีวูบเหมือนกันนะ แม่งแบบยัดแหลกเลยอะ อันนี้มีหมียังขาดเทพกระบี่อยู่นี่หว่า เออ เปิด อันนี้เปิดเล่นๆไหมครับ ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร วันหนึ่งเราก็ได้ฟรีเรื่อยๆอยู่แล้วครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็เปิดได้ คิดแบบหมีแล้วชีวิตเราจะมีความสุข เล่นแล้วเราไม่ต้องไปแข่งกับใครครับ อันนี้เดี๋ยวหมีเก็บแล้วเนี่ย เพชรเนี่ยหมีเก็บยาวเลย พอดีไม่น่าไปเปิดเอาพูดตรงๆ <laughs> เปิดจริงๆเอาแค่ตัวเดียวเปิดสายสัมพันธ์ถังซานก็พอแล้วครับ เนี่ยมันมีสายสัมพันธ์กันเนี่ยเห็นไหม
ที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่สิ่งภายนอก
นี่
แต่เป็นปีศาจข้างในของเราเอง
ขัดเข้าขัดแย้งบัลลังก์ก็เอาแบบตรงๆเลยสองคนนี้มันเป็นคู่ปรับกัน ตอนจบนี่ถ้าถ้าจำไม่ผิด เออเซียนพลังมันไปหนึ่งร้อยก่อนนะ ถังซานตอนนั้นเก้าเจ็ดเก้าแปด โหถังซานเละเลย เออจำได้นะ แต่ตอนหลังมันถังซานมันก็กลายเป็นเทพโพไซดอนไง พลังก็ลอยนะ แต่จำได้รู้สึกมันแพ้ดิใช่ไหม เพราะว่ามันโดนไอปีปีตรงลุมสองต่อหนึ่งไง เออ ก็เละอะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เผื่อใครไม่ดูเคยดูซีรีส์อนิเมะถังซานแนะนำให้ดูนะ สนุกนะ ลองเปิดใจดูครับ รับประกันเลย ถ้าหมีบอกสนุกอะสนุกแน่ เพราะว่าปกติหมีไม่ได้แบบดูอะไรแล้วสนุกง่ายๆนะ แต่ถังซานนี่คือแบบถังซานนี่ต้องแนะนำว่าภาคหนึ่ง <laughs> ภาคหนึ่งสนุกจริง แต่ภาคสองหมีเฉยๆนะ หมีพยายามดูแล้วว่ามันสู้ภาคหนึ่งไม่ได้ภาคหนึ่งแม่งสนุกกว่าเยอะละประมาณนี้อ่ะขอให้คนเล่นเกมถังซานจะมีความสุขแล้วใครจะดองเปิดเทพอะไรก็มาบอกพิมพ์ใต้คอมเมนต์หน่อยเร็ว มีใครจะดองหาปู่เทพกระบี่บ้างไหมครับอ่ะ